ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกๆคน อันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ BTC นะครับ ซึ่งจากที่ดูแล้ว BTC ก็ยังคงอยู่ในโซนนี้อยู่นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้เลือกทางไปทางไหนสักเท่าไหร่ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมาทำคลิปก็ไม่ได้ชักชวนให้เพื่อนมาทำตามนะครับ หรือชักชวนในการลงทุนนะครับ ผมแค่มาทำคลิปในมุมมอง ตามที่ผมมีประสบการณ์ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ผม มีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ตั้งใจทำคลิปเพื่อให้ตัวเองฝึกตัวเองด้วยครับ จากบัญชีทดลองจากไอ้300 ดอลลาร์ให้กลายเป็น1ล้านดอลลาร์นะครับกับอีกอันนึงก็อัตราการชนะรวด 50 ไม้รวด โดยที่จะเปิดกันคนละช่วงเวลานะครับ ก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะสำเร็จก่อนหรือไม่สำเร็จ อันนี้ก็เป็นการฝึกของผมนะครับ อย่างหนึ่ง ที่ตั้งใจมาทำคลิปนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่ง <coughs> ก็คือ การแข่งเทรดครับ ก็จะเป็นสายฟรีนะครับ ใครที่มีทักษะหรือฝีมือก็ลองเข้าไปฝึกแข่งเทรดก็ได้ครับ ในโบรกเกอร์ PrimeXBT นะครับ วันนี้ก็ได้สมัครแข่งเทรดเลย เดี๋ยวผมก็สมัครให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ยากครับ หลังจากที่เราเข้าไป ในโบรกเกอร์แล้วนะครับ ก็คือกดลิงก์สมัครด้านใต้ด้านล่างได้นะครับ ใต้คลิป ก็คือพอเราสมัครเสร็จต่อจากผมไปเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปแข่งกันได้นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็แข่ง มีการแข่งอาทิตย์ละครั้งนะครับ อันดับ 1 ก็จะได้ 500 ดอลลาร์นะครับ อันดับ 2 ก็ได้ 350 ดอลลาร์ อันดับ 3 ก็คือได้ 150 ดอลลาร์ ก็จะมีแค่ 3 ลำดับครับ การแข่งขันก็มีแค่นี้ แล้วก็เราก็ทำตามกฎนะครับ ตามกฎตามเกณฑ์เราไปอ่านเขา อ่านได้ครับ ก็คือว่ากฎมีว่าเนี่ยเราจะมีเงินอยู่ที่10 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็เทรดขั้นต่ำต้อง 50 ไม้ นะครับ แล้วก็ ยอดคงเหลือเนี่ย <coughs> การแข่งในบัญชีเนี่ยต้องเหลือไม่ต่ำกว่า 6,000 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ เราก็เข้ามา พอเข้ามาเสร็จเราก็ตั้งชื่อนะครับ จะมีพอร์ตให้เรา2พอร์ต แล้วก็แค่กดยอมรับกดเข้าร่วม นะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็คืออันแรกที่ผมสมัครไปเมื่อกี้มันเป็นการแข่งเหมือนคล้ายๆแบบ แข่งเกี่ยวกับ หุ้นสต็อก ทองคำ โลหะอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ อันนี้คือการสมัครอันแรกนะครับ สมัครอันที่2นี่จะเป็นแข่งเกี่ยวกับเทรดฟิวเจอร์ของคริปโตล้วนๆนะครับ ก็เกี่ยวกับเหรียญคริปโตเราเอามาเทรดได้ทั้งหมด แต่ไม่เกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมก็จะ แค่นี้ครับ อ่ะคราวนี้เราก็สมัครละคราวนี้ก็นับเวลาถอยหลังเลยเหลืออีกเวลาประมาณ 1 วันกับอีก 1 ชั่วโมง 54 นาที เราก็จะเริ่มแข่งขันนะครับ แล้วเขาก็จะบอกเวลานับถอยหลังให้กับเรา เหมือนอันนี้ครับที่ผมแข่งอยู่เนี่ยตอนนี้ ผมหมดรุ่นไปแล้วนะครับ นี่คือหมดรุ่นไปแล้ว แต่อันที่เคยเนี่ยเขาก็จะมีสถิติให้เรานะครับ อย่างเงี้ยผมเคยแข่งได้อันดับ2เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ผมได้ที่2อยู่ตรงนี้ข้างล่าง เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ จอผมอาจจะปิดอยู่ แต่ผมจะกดเข้าไปดูกับสถิติตรงนี้นะครับ มีสถิติอันเนี้ยล่าสุดที่ผมแข่งไปนะปุ๊บเนี่ย ผมได้ที่2อันนี้ ก็ถือว่าเป็นรางวัลของชีวิตครับ ได้มาตอนนี้ก็เทรดอยู่ ตอนนี้เทรดก็ถามว่าบวกกำไรไหมก็ ถือว่าบวกอยู่ครับ บวกอยู่มาเกือบ200 ดอลลาร์เลย เพราะว่า ไอ้นี่อยู่นะครับ พอดีว่าผมแทง พอดีผม เข้าออเดอร์ S ลงมา แล้วก็กราฟ BTC ก็ลงไปตามที่คิดครับเนี่ยลง ผมเข้าตรงนี้ครับแทบจะเป็นเกือบปลายไส้เลย ประมาณตรงนี้ <coughs> เข้าตรงนี้ไป เข้าตรงกรอบสีเหลืองนี่ครับ ก็เลยตอนนี้ลงมาอยู่ก็เลย จะทำตามแผนอยู่ครับ เพราะเรามีแผนตั้งใจแผนเป็นอย่างนี้ครับ โอเค ตอนนี้ผมมาวิเคราะห์ BTC ผมว่า BTC ก็ยังเป็นแผนเดิมของผมนะครับ จากที่ผมมองเนี่ย เนาะแต่ว่า มุมมองของเพื่อนๆหลายคนหรือว่าเกี่ยวกับเครื่องมือเกี่ยวกับ indicator หลายๆตัวเนี่ย ผมมองแล้วเขาก็เหมือนกำลังบอกว่าเป็นทิศทางของการขึ้นอยู่ หลังจากขึ้นมาจากตรงนี้ครับ แล้วก็ sideway มีการตัดแนวรับแนวต้านแล้วก็ อาจจะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ หลายๆคนเขามองว่าพุ่งขึ้นไป แต่ผมมองว่าไม่พุ่ง เพราะว่าจากที่ผมมองอะถ้าผมทำคลิปมาเนี่ย แต่ขอไปดูแป๊บนึงครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เคยเป็นจุด ถ้าผมเคยทำคลิปมาหลังๆนะครับ ถ้าเพื่อนไปย้อนดูมันคลิปนานมากอยู่ เนี่ยนะเคยเป็นจุด stop loss ของคนส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเรามองกราฟแล้วเรามองมาแค่ตรงนี้ นะครับนะ มันกลายเป็นจุด stop loss ของส่วนใหญ่ แล้วเสร็จแล้วก็ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ ทะลุขึ้นไปทำให้ stop loss ตรงนี้ หายไปนะครับ stop loss ตรงนี้หายไป โดนกินนะครับ พูดง่ายๆ stop loss ฝั่ง S ที่ใครเคย S กันไว้ตรงเนี้ย ก็เลยโดนกินไป จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็กินไป เนี่ยทะลุขึ้นมานะ กินตรงนี้ก็เลยหายไป stop loss จุดนี้ก็เลยเป็นจุด ที่สูงที่สุด นะครับ หลังจากกินชุดที่ใหญ่ที่สุดไปก่อนแล้ว เสร็จแล้ว <coughs> ผมทำคลิปหลังๆมาเนี่ยผมก็วิเคราะห์ไปเป็นตามช่วงเวลา หลังจากตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็ลองไหลลงมาเห็นไหมครับ ก็เลยเหมือนมีแต่เจ้า ตรงนี้ก็ ไหลลงมานะครับ มีแต่เจ้า ถ้าไปดูคลิปย้อนหลังผมนะครับตรงนี้ก็ไหลลงมานะครับ คือเป็นการไหลลงมานะครับไหลลงเลยก็คือเจ้าพาไหลอย่างเร็วเลยครับ เห็นไหมครับ เจ้าพาไหลเร็วมาก เนี่ย แล้วคราวนี้ ก่อนที่จะจุดแถวๆนี้ครับจุดที่ว่า สะสมเนี่ย มันเกิดอะไรครับเกิดข่าวดีตรงนี้ครับ ข่าวดีข่าวดีแต่ตรงนี้ไม่มีข่าวดีนะครับตรงนี้ก็ไหลลงมาแบบบางคนก็ไม่รู้เลยไหลเพราะสาเหตุอะไรกันตอนนั้นนะ แต่อันเนี้ยจะมีข่าวดีตรงนี้ก็จะมีข่าวดีครับตรงนี้ก็มีข่าวดี ข่าวดีเยอะแยะเลยครับ รัฐนู้นรัฐนี้ ให้การยอมรับประเทศนั้นประเทศนี้ ประเทศเกาหลีมั่งประเทศญี่ปุ่นมั่งล่าสุดก็เป็นของอินเดียตรงนี้โซนอินเดียจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผมทำคลิปนะครับโซนอินเดียอยู่นี้แล้วผมถามว่าคนที่ B กันตรงเนี้ยโซนเนี้ยครับเนี่ยโซนเนี้ยเป็นโซน B คนส่วนใหญ่ B กัน ตรงเนี้ย B ผมให้สัญลักษณ์ตรงนี้แล้วกันว่าสัญลักษณ์ B เนาะ โซนสัญลักษณ์ B เนี่ยปุ๊บ ส่วนใหญ่คนจะ B กันตรงนี้B ตรงนี้ก็ B B เพื่อขึ้นตรงนี้ก็ B ตรงนี้ไม่ครับตรงนี้มันเป็นการ รวดเร็วมากเพราะไม่มีการ เขาเรียกไม่มีการแช่ครับเห็นไหมไม่มีการแช่เลย แต่มีข่าวดี คนก็จะ B กัน ตรงนี้คนก็อะไรครับ คนก็จะ B กัน B เพื่อขึ้นเนาะแต่ตรงนี้ไม่ แต่ตรงนี้ล่าสุดเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมแช่เหมือนกันเลย ทรงเดียวกันเลย แล้วตอนนี้ทุกคนกำลังเห็นพ้องต้องกันด้วยว่าอะไรครับ B ใช่ไหมครับ อันนี้สัญลักษณ์คือขึ้นนะครับสัญลักษณ์ว่าโซนกรอบเนี่ยกรอบขึ้น มีโซนนี้โซนเดียวที่ไม่ได้แช่ครับขึ้นมาปุ๊บแล้วลงเลยอันนี้คือเจ้าเลย อันเนี้ยมองตามผมนะครับ B B ตรงนี้ก็ B กัน B กันเยอะพูดง่ายๆ ความถามคือผมกำลังจะบอกว่า คนกำลังติด B ตรงนี้กันอยู่ นะครับ พอคนติด B ตรงนี้คนติด B ตรงนี้นะครับคนติด B กันไว้นะ ติด B กันไว้ B กันไว้ คือ B บางคนได้กำไรเขาไม่เก็บหรอกครับเพราะ คนมอง B อะเนาะมอง B คือมองไง มอง B คือมองขึ้นครับ มองว่าขึ้น มอง B พอเข้าในกรอบก็ขึ้น นะครับ เนาะ เนี่ยคือคนมอง B ไงอยู่ในกรอบเสร็จเนี่ยกรอบนี้ก็กำลังเป็นกรอบเหมือนกันครับกรอบนี้ก็เป็นกรอบที่ ขึ้น ต่อให้ขึ้นมาหน่อยนึงได้กำไรก็ไม่ปิดหรอกครับเพราะ จุดประสงค์ของคนมอง B ตัวเนี้ยคือไปนู่นแล้วครับทะลุนี่แล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ แต่คนบางคนก็มีอีกครับคนที่ B เนี่ยเพิ่งมาเห็น ว่าเป็นไปได้อาจจะลงแล้ว แต่เขาเปิด B เอาไว้อยู่แล้วตอนนี้พอร์ตเขาอาจจะติดลบ เห็นไหมครับพอติดลบปุ๊บเขาคิดอะไรครับสิ่งที่เขาคิดก็คือขอให้กราฟขึ้นมาถึงเถอะ กราฟขึ้นมาถึงก็จะปิดเอาทุนออกก่อนใช่ไหมครับ ก็ภาวนาขอให้กราฟเนี่ยณปัจจุบันตรงเนี้ยนะครับ กราฟปัจจุบันตอนนี้อยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวนะ ปึ๊บกราฟปัจจุบันนั้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ B ส่วนใหญ่อยู่โซนนี้เห็นไหมครับนะเดี๋ยวผมทำโซนให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับ โซนนี้ใหญ่ๆเลย แปลว่าคนที่ติด B อยู่ในกรอบนี้กรอบนี้ นะครับ ซึ่งกรอบนี้ยังไม่นับนะครับ กำลังอะไรครับกำลังรอให้กราฟขึ้นมาเพื่อบางคนก็เพื่อต้องการปิด อย่างน้อยเอาทุนคืนนะครับ ปิดเพื่อเอาทุนคืน แต่ถ้าเกิดใครไม่ยอมปิด ก็ทุกคนก็จะมองอะไรครับมองว่าจะขึ้น มองขึ้นมองมีความคาดหวังในการขึ้นอย่างเดียวโซนตรงนี้นะครับ นะครับและโซนนี้กำลังเป็นโซนใหม่โซนที่เจ้ากำลังแบบทำให้คนเนี่ย เข้าใจว่าขึ้น ด้วยกราฟด้วย indicator ด้วยการ เดี๋ยวจะมีด้วยข่าวด้วยว่าตรงนี้ก็มีข่าวของอินเดียเนาะ ก็ทุกคนก็จะมองว่าต้องขึ้นในกรอบโซนเนี้ย แล้วเป็นไงครับถามว่า คนที่รอโซนเนี้ยโซนเขียวเนี่ยกรอบเนี้ยครับ กรอบเนี้ยนะ บางคนก็ ตั้งใจว่าอยากจะ พอแล้วขอให้กลับขึ้นมาเถอะเพราะตอนนี้คนตรงเนี้ยที่บีกันว่าเนี้ย พอร์ตน่าจะแดง นะครับพอร์ตติดลบอยู่ก็อยากจะให้ขึ้นมาเพื่ออย่างน้อยๆปิดก่อนเอาทุนคืนก็ยังดีโซนเนี้ยครับตั้งโซนเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ย เอาทุนคืนก็ยังดี ประมาณนี้ ก็คงรอแต่ เจ้าทำไงครับ เจ้ารู้ครับเจ้าไม่ทำครับ เจ้าไม่คือพูดง่ายๆเจ้าไม่เอากราฟขึ้นไปให้ถึงตรงนี้หรอกครับ เพราะถ้าเจ้าพาขึ้นไปถึงตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย หลายๆพอร์ตหลายๆรายย่อยที่เข้ามาช่วงตรงเนี้ย ที่ผมบอกเขาบีกันไว้เนี่ย เขาก็จะปิดพอร์ตกันเลยอย่างน้อยได้ทุนคืนละ แล้วเขาจะ ว่าไงเดี๋ยวเขารอกันอีกทีนึงแต่เขาหลงกลเข้าไปช่วงตรงนี้กันหมดแล้วไงตรง sideway เห็นไหมครับ ตรง sideway ตรงเนี้ยนะครับ sideway เนี่ย ไม่น้อยนะครับเนี่ยเข้า B กันไว้อะแล้วสุดท้ายเจ้าเอาลงเลย เจ้าลงเลย เจ้าลงเลย อย่างที่ผมบอก เจ้าก็ไม่ปล่อยให้กราฟกลับขึ้นไปหาแล้วครับ เพราะการกลับขึ้นไปหาเนี่ย จะทำให้เงินตรงเนี้ย ที่เจ้าหวังจะฮุบอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะถูกถอนออก ถูกยกเลิกออเดอร์ใช่ไหมครับ เจ้าก็จะไม่ทำผมก็เลยมองว่าเนี่ย ตอนนี้ข่าวก็ดีในโซนตรงเนี้ย โซนของ ช่วงนี้จะเป็นโซนข่าวดีอีกโซนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ sideway สะสมหนักกว่าแถวนี้อีก แต่แถวนี้ผมว่าไม่ขึ้นไปแล้ว ยังไงก็เจ้าไม่พากราฟขึ้นไปละ พอขึ้นไปอย่างที่ผมบอกครับ ใครที่ B ไว้โซนเนี่ยอาจจะต้องปิดพอร์ตยกเลิกคำสั่งทำให้เงินที่เจ้าควรจะได้มากขึ้นอาจจะไม่ได้ละ อันนี้มุมมองที่ผมมองเจ้านะครับ ผมบางที่บอกครับผมไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ อันนี้ผมแค่มองในมุมที่ผม ถ้าเป็นผมผมก็จะทำแบบนั้นครับ ถ้าผมเป็นเจ้าเนาะ เนี่ยโซนเนี้ยตอนมันเป็นการเป็นโซนใหม่ที่กำลังปั้นตัวขึ้นมา เพื่อให้คนเข้าใจว่าเป็น อะไรครับ เป็น B ขึ้นมาอีก คนก็กำลังเข้า แล้วก็มุมมองคุณก็จะมองแบบนี้ครับ แบบนี้เลย ขึ้นทะลุขึ้นออโตไมผมเชื่อเลยครับ ตอนนี้ใครที่เปิด B เอาไว้อะทุกคนมองแค่นี้แหละครับ มอง120,000เลย เนาะผมว่านะ ส่วนใหญ่ก็จะมองที่120,000แต่ตอนนี้เจ้าไม่ทำแล้ว เจ้าไม่ให้ขึ้นไปถึงตรงนี้แน่นอนครับ ถ้าขึ้นไปเนี่ย เจ้าที่ทำมาเนี่ยเอสมาตลอดเนี่ย มันจะเหมือนกับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย กับการที่อุตส่าห์เอาเงินลากขึ้นไป เพื่อให้คน B เสร็จแล้วก็กลับลงมา ผมก็เลยมองว่าน่าจะอยู่แค่นี้แล้วครับ แล้วตอนนี้มันกิน stop loss ตรงนี้ไปแล้วด้วย ถ้ามาดู time ถ้าเราซูมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ stop loss ล่าสุดตรงเนี้ยที่อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะนานหน่อยครับเพื่อนคิด แต่ผมแค่ทำในมุมมองผมเนี่ยครับ เสร็จแล้วมากิน stop loss นะครับ ทะลุขึ้นไป ตรงนี้เลยหายไป และเป็นการกินแล้ว เคลียร์แล้ว ไม่ขึ้นไปหา B นี้แล้ว เคลียร์แล้ว คือพูดง่าย ตรงเนี้ยผมว่าจะเป็นจุด สูงสุดแล้วครับ หรือจะมาอีกทีก็ได้ประมาณตรงนี้ครับ สุดๆเลยนะ เจ้าก็จะไม่ให้เลยมากไปกว่านี้ อาจจะเคลียร์ stop loss อันนี้อีกรอบนึงเนี่ย ตรงนี้ครับ เห็นไหม แล้วก็จะได้ stop loss ตรงนี้ด้วย ก็คือการโผล่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ทิ้งปลายไส้ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ลงเลย อันนี้ก็ต้องลงแบบเร็วเหมือนกันครับ เพื่อไม่ให้ออเดอร์คำสั่งแถวๆเนี้ยโซนตรงเนี้ยที่บอกเนี่ยสองล็อกเนี่ยสองบล็อกเนี่ย ไม่ให้เขาปิดออเดอร์กัน เพราะบางคนเนี่ยขึ้นมาตรงเนี้ยปุ๊บอาจจะติดลบน้อยหน่อย ก็ยอมปิดออเดอร์ละยอมเสีย ก็ดีกว่าเสียเยอะ เพราะยิ่งลงไปเนี่ย คนที่ B ตรงเนี้ยเสียหายสูง เสียหายแรงมาก แล้วดูครับข่าวดีเข้ามากันตรงนี้เยอะเลย แช่ไว้สะสมไว้หมดเลย นี่อันนี้คืออาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ผมมองเจ้าไม่น่าทำนะครับ ไม่น่ากลับขึ้นไปตรงนี้ละ อันนี้มุมมองผมให้แค่ 20%พอ แต่มุมมองผมอีก 80% อ่ะ ผมว่าน่าจะ sideway แถวเนี้ยเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวขอดู time frame เล็กๆก่อนนะ อันนี้เป็นโซนสะสมเนาะเนี่ยเห็นไหมครับโซนสะสมตรงเนี้ย เจ้าคงไม่ให้ไปแล้วครับแล้วมีการเคลียร์ S ไปเรียบร้อยแล้วผมว่าเจ้าไม่น่ากลับขึ้นไปเคลียร์อีกรอบแล้วล่ะ ตอนนี้เจ้าจะทำได้แค่จากที่ผมมองใกล้ๆเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น S หนาแน่น นะครับอันนี้คือ S หนาแน่นเลย คือคนยอม stop loss ตรงนี้ละตอนนี้ นะตรงเนี้ย แล้ว B เนี่ยเจ้าไม่สนใจหรอกครับเพราะยังไงเนี่ยตัวเนี้ยใคร B เอาไว้เนี่ยเยอะเลยนะครับ จุดๆตรงนี้ เดี๋ยวเจ้าเนี่ยผมว่านะเจ้าต้องทำแบบนี้ครับ ทรงของเจ้านะเนี่ยน่าจะเนี่ยขึ้นไปกิน stop loss ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วลงเลย คราวนี้ลงมาทะลุเนี่ยทะลุเส้นฟ้าเนี่ยครับ แค่เนี้ย แค่นี้พอร์ตก็แตกกันเยอะแยะแล้วครับ ประมาณนี้ ผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวเจ้าคงจะทำประมาณนี้ นะครับแล้วก็เป็นการลงพอทะลุตรงนี้เสร็จเนี่ย แน่นอนครับเจ้าอาจจะขึ้นไป retest สักหน่อยนึง ก็อาจจะเป็นการ retest ประมาณแถวนี้แล้วก็ลงต่อ อย่างเงี้ยครับลงต่ออันนี้คือมุมมองของผมนะครับไม่ได้แนะนำให้เพื่อนมาทำตามหรือลงทุนตามนะครับ นะครับโซนนี้ครับเดี๋ยวผมว่าต้องลงมาถึงโซนนี้แหละ โซนสีเหลืองผมนี่แหละ ลงมาอาจจะเด้งเด้งนิดนึงแล้วก็ลงต่อนะครับ ประมาณนี้เนาะก็เพื่อนๆก็ระวังหน่อยนะครับ หรือถ้าใครจะเทรดสั้นๆก็ตรงนี้ก็น่าสนแล้วครับรอเก็บสั้น เพราะเราไม่ได้ไม้ไปบนมาแล้วเนาะ หรือถ้าใครที่ว่าเนี่ยรอตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย ตั้ง stop loss ตรงนี้ เนี่ยไปก็ได้ หรือว่าก็เลยๆไปหน่อยอย่างที่ผมบอกประมาณ190,000 190,700อะไรเงี้ยที่ผมเคยตั้งเอาไว้ อันนี้อาจจะไกลหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าลงนี้เนี่ย เก็บมาแค่ตรงเนี้ย ก็น่าจะได้กำไรแล้วครับ เนาะก็เพื่อนๆระวังหน่อยแล้วกันเพราะตรงเนี้ยมันไม่ใช่จุดที่ควรจะเข้าละ ถ้าเข้ามันควรจะเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้อะไรเงี้ยเนี่ยแม้แต่ผมยังไปเข้าตรงนี้ครับแต่ด้วยความผมอะตั้งไม้เล็กไว้แล้วก็ stop loss ผมดันไปอยู่ตรงแถวๆนี้ครับนี่ครับ stop loss ผม ซึ่งไม้นี้ก็ผมก็ยังอยู่เนาะ ก็ยังอยู่เห็นไหมครับ แต่ผมบอกครับเราต้องมี trade setup ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราแค่ทำตาม trade setup ของเรา แล้วก็การมี trade setup ผลดีก็คือเวลาที่เรา พอร์ตเราเขียวเนี่ยเราสามารถทนเขียวได้เพราะว่าเรามีเป้าหมายของเราไงครับ เวลาทนแดงเราก็ทนได้แต่ถ้าเกิดถึงจุดที่เรา limit ของเราแล้วเราก็ต้องยอมแพ้ เนี่ยครับการเป็นเทรดเดอร์ที่ต้องมี trade setup ครับแล้วก็ความเสี่ยงอย่าเยอะครับ คิดซะว่าเราฝากกินดอกเราได้มากกว่าการฝากกินดอกเราได้มากกว่าการที่เอาไปฝาก เขาเรียกว่าอะไรอะ ประจำอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าให้เพื่อนๆฝึกดู ตอนนี้ไม้ผมก็ที่ว่าไม้ที่ได้พอร์ตฟรีมาเนี่ยผมได้แทบเกือบไปไส้ครับตรงนี้เลยเนี่ย ผมได้มาเนี่ย ไม้ที่ว่า ทำเงินนะตอนนี้ก็โอ้โหถือว่าโชคดีครับผมจะปล่อยดูตามที่ผม วิเคราะห์ของผมเนี่ยนะครับว่าตัวผมเองผมก็ ฝึกด้วยแล้วก็ ทำให้ตัวเราเองได้ เทคนิคอะไรดีๆขึ้นมาใหม่ๆได้ด้วยตรงนี้ผมก็เลยมาทำคลิปเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อช่วยนักเทรดเดอร์ทุกๆคนนะครับ ก็เพื่อมาช่วย เผื่อจะช่วยเหลือเทรดเดอร์มือใหม่นะครับเพื่อไม่ให้เสียหายไปมากกว่าเดิมนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปก็กดติดตามกดไลค์ไว้ได้นะครับผมรีบทำคลิปแล้วจะรีบโพสต์เลย แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนคิดว่าผมมีเครื่องมือดีๆยังไงผมเป็นฟรีแลนซ์อยู่ใน Faswork นะครับ ก็ถ้ายังไงปุ๊บก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีเงินใช้กันเยอะๆนะครับเป็นเทรดเดอร์ที่ดีเจอเครื่องมือของตัวเองในการทำมาหากินในการหาเงินเนี่ยอากาศ นะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ